อ่า ตอนนี้อีกมหาลัยหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราอยู่เทียนจินต้าเฉวยหรือว่ามหาวิทยาลัยเทียนจิน อันนี้เป็นหอพักชื่อว่าหลิวหยวน ส่วนใหญ่ที่พักที่นี่จะเป็นห้องคู่นะคะ แล้วก็จะเป็นตึกเรียนสำหรับเด็กต่างชาติ
ก็เนี่ยนะคะ ถ้าเด็กมาเรียนเทียนจีนก็จะต้องมาเรียนตึกนี้นะคะ อืม ก็มากินข้าวข้างล่างเนี่ยทางนี้ก็กินข้าวได้เลย มีเน็ตให้เล่นข้างล่างด้วย
อืม มีจักรยานจอดจอดอยู่ อย่างที่บอกว่าจริงๆเมืองนี้เป็นเป็นส่วนใหญ่ที่จะใช้ไม่ใช่ดิ ต้องเรียกว่าส่วนใหญ่ยานพาหนะที่จะใช้กันสะดวกที่สุด ซื้อง่ายที่สุด ถูกที่สุดก็คือจักรยาน
จักรยาน ซื้อก็ซื้อเก็บแล้วน้องแพ็คกลับเมืองไทยไปใช้ต่อด้วย
ใช่ ขนาดนั้นเลย
นี่สวยงามสวยงาม
คงจะเยินแล้ว นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน
ก็ไม่เป็นไร
อันนี้เป็นสถานที่เก่าที่พวกเราเคยมาเรียนกันนะคะ เราก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยนิดนึง เข้ามาปุ๊บ เจอ อ๋อ เราซื้อ นี่ค่ะ มาปึ๊บ เราซื้อ
เขาอยู่ถ่ายห้องอาหารก่อนเว้ย
เฮ้ยเฮียไปไหน นี่เป็นห้องอาหาร ทางเข้าห้องอาหารนะคะ
อร่อยมากมากินกัน
ตอนนี้เราขึ้นมาบนตึกที่เรียนเมื่อกี้ที่เราถ่ายนะ คะ
The Shock ไม่ใช่ The Shock นะ
เดี๋ยวช็อกบ้า ฝั่งนี้จะเป็นห้อง listening class สำหรับเรียนฟัง เข้าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เราเปิดปะไม่ได้เปิด
ข้างในก็จะเป็นแบบคล้ายๆห้องห้องเรียนสำหรับใช้ฟังทั่วไปค่ะ จะแบ่งเป็นบล็อกๆ ก็มีหูฟังให้ฟังเปิดเทป มีหูฟังให้ฟังแล้วก็เรียนกับเราซื้อ รอรอทำรอ
โซม
ป่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูห้องเรียนจริงๆนะคะ ที่เราเรียนกัน
น่าสนใจห้องนี้ไม่มี
ชั้นนี้จะเป็นห้องพักใช่ไหม
นี่ห้องเรียนเหมือนกันนี่ห้องเรียนห้องนึง
อ่านี่ห้องเรียนอีกห้องหนึ่ง
เป็นห้องของพวกอะไรพวกอะไร
ใช่พวกโอโจโอยู
นี่เคยนี่เคย นี่ก็เออคือแบบเป็นพวกตัวแหละจะเรียนห้องที่เรียนไงเป็นพวก bachelor pre อ่ะ pre bachelor
Pre Bachelor ก็คือเตรียมสำหรับพวกที่จะมาเรียน
ห้องข้างหลังเปิดอยู่เปิดเปิด
ที่จะมาเรียนปริญญาตรีนะคะ
ไม่เหมือนเหมือนเดิม
ไม่เหมือนกันก็ทำมาก็ต้องอย่างนั้น
เอ
อืม
นี่
พูดอย่างนี้ยก็ตอนกลางคืนเนี้ยแต่พูดอย่างนี้
จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ก็คือห้องเรียนปริญญา
ห้องเรียนเตรียมตัวห้องเรียนภาษาสำหรับเตรียมตัวพวกที่จะเรียนปริญญาตรี
แล้วเนี่ยก็ห้องครัวห้องครัวรวมไม่มีไม่มีห้องครัวรวม
อันนี้จะเป็นห้องครัว
ห้องน้ำรวม
ตึกนี้มันห้องน้ำรวมตึกนี้มันห้องน้ำรวม
ก็จะเป็นห้องน้ำ
เฮ้ยที่นี่มันมีไอ้เหี้ยที่นี่มันมีห้องพักด้วยเหรอ
รวม มีดิ
มีดิ
อ๋อ
เนี่ยแต่ห้องพักฝั่งนี้มีห้องน้ำ
ห้องน้ำก็จะแยกชายหญิงนะคะ
ไม่ตึกนี้มีห้องน้ำรวมแต่ตึกนู้นมันห้องน้ำในตัวตึก
ใช่แล้ว
ข้างปีกนั้นน่ะ
อ่าอ่า จะเป็นห้องพักก็จะแบ่ง เป็นห้องห้องไป
เนี่ยเขาจะให้เราถ่ายรูปห้องที่มันสะอาดสะอาดป่ะ กูจะแบบเข้าไปถ่ายรูป
แต่ห้องนี้มีสายอยู่แล้วไง จริงๆห้องจะเป็นอย่างนี้แนวลักษณะเนี้ย
อ่าหลังจากที่เรา
ยะ
ไปดู หลิวหยวนมานะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป หออีกฝั่งหนึ่งเรียกว่าโหยวหยวนอันนั้นจะเป็นหอ ห้องเดี่ยว
ยูบอกอีกอย่างหนึ่งยูเนี้ยมันเด่นเพราะว่ามันเป็นยูแรกของประเทศจีน
อืมเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของเมืองจีน ถือว่าเป็นอีกยูที่น่าสนใจนะคะ
อืมแล้วก็ถ้าอยากเรียนพวกสายวิศวะอะไรเงี้ยยูนี้ก็โอเค
อืม เราก็จะเดินอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆสองข้างทางก็จะอย่างที่เห็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทีตอนที่เราถึงตึกตึก โยหยวนแล้ว ถ่ายไปเดินไปพูดไปเหนื่อย
อะไรอะไร
แค่นี้นะ <laughs> นี่ ระหว่างทางที่จะไป โยหยวนนะคะ ถ่ายให้ดูว่า เป็น โรงอาหารของคนจีน ไม่ใช่สิ เป็นโรงอาหารของมหาวิทยาลัย ส่วนใหญ่ จะเป็นนักเรียนจีนที่มากิน เพราะว่า มันจะวุ่นวายนิดนึง แล้วก็จะลำบากกับ เด็กต่างชาติที่ พยายามซื้อของกิน แต่อยู่ไปสักพัก ถ้าเราเริ่มชินเริ่มพูดได้เราก็จะ ซื้อได้ อย่างง่ายดาย นี่ก็จะเป็นลาน ให้เดินเล่น ส่วนใหญ่ตอนคืนก็จะมี แบบเด็กมาวิ่งออกกำลังกายกันมาเล่นกีฬามาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นโซน ตรงนู้น นี่ก็จะเป็นตึก เรียน School of Management ระหว่างทางระหว่างทางใกล้จะถึงละ เดี๋ยวถึงแล้วถ่ายอีกทีนะคะ อ่าแล้วแล้วเราก็เข้าเขต โยหยวนหอพักเตียงเดี่ยว อันนี้เป็น ที่เติมตังมือถือที่เราใช้บริการบ่อยๆนะคะ ที่เห็นสองข้างทางนี้จะเป็น หอพักของ เด็กจีน จักรยานเยอะมาก ข้างในสุดเป็นที่ซ่อมจักรยาน เราก็ใช้บริการบ่อยเช่นกัน เดี๋ยว เข้าเขต หอพักแล้ว อ่า นี่แหละ โยหยวน ฝั่งขวาที่เห็นนะคะจะเป็น
ฝั่งซ้ายเป็นตู้กับข้าว
ที่จอดรถฝั่งซ้ายเป็นตู้กับข้าว ถ้าแบบคิดอะไรไม่ออกอะไรเงี้ยซื้อข้าวที่นี่
อะไรไม่ออกยังไม่กินเลย
เราอย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาที่ลอดเข้ามานะคะซ้ายมือนี่จะเป็นที่จอดรถจักรยานก็เช่นกัน
เดินเข้าไปนะ
โย หยวนหยวน
เฮ้ยนี่มีเด็กมาเรียนแล้วว่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า กิ้งไม่เคยอยู่ห้องตึกฝั่งเนี่ยหันหน้าออกทางนี้เลยอยู่แต่ฝั่งทางนู้นอะ ฮะ เข้าไปกันดีค่ะ นี่ โอมาก็จะเจอ อันนี้เป็น reception นี่เป็น ต้าทิง หรือเรียกอีกอย่างก็คือจุด นั่งพักผ่อน ซื้อน้ำซื้อกาแฟ เรียนพิเศษ อินเทอร์เน็ตฟรี
บอกเขาแล้วนะ เอาขึ้นเลยนะ
คนถ่าย เดี๋ยวเราจะถ่ายอีกทีตอน เรา สำรวจอีกรอบแล้วกันนะคะ ขึ้นมาแล้ว อันนี้เป็นชั้นสองนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเดิน
นี่เรากำลังจะไปห้องพัก
สองหนึ่งสอง
ใช่แล้ว
จะเข้าไปดูห้องกัน
อันนี้เป็นแบบห้องเดี่ยวเนาะอืมก็ถ้าอยู่อย่างนี้ก็สะดวกดีนะคะเป็นห้องเดี่ยวคนเดียว
ซ้ายมือ
มีห้องน้ำในตัวด้วย อืม
โอเค อ่ะอันนี้เป็นของที่ เจ้าของเก่าฝากเอาไว้
เดี๋ยวมันจะไม่มีได้มีทุกห้องนะคะ
นี่นะคะ ตู้เสื้อผ้า
สภาพก็โอเคนะเหมือน
เหมือนตอนที่เรามาอยู่
กัน
ชั้นล่างๆจะดีหน่อยเพราะจะมี
ซิงให้
ซิงค์ให้แต่ถ้าชั้นไม่แน่ใจว่าชั้นสามยังมีอยู่หรือเปล่าแต่ว่าสี่เราอยู่ชั้นสี่กันใช่ไหม
ใช่จ้า
ใช่ สี่ก็จะ
ไม่
ไม่มีนะคะ ส่วนจะเป็น เดี๋ยวนะ
ห้องไฟเปิดไม่ได้
อ๋อเหรอ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเปิดไฟไม่ได้นะ นะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นที่เห็นข้างบนคือ เครื่องทำน้ำร้อน แล้วก็หนวนชี่ก็คือ ฮีเตอร์อืม นะคะ ห้องจะมีให้อย่างนี้
อืม
โอเค ส่วนใหญ่
ก็ถ้าอยากเล่นเน็ตเนี่ย
เราจะไม่ได้ลงมาอยู่ชั้นนี้นะ
อ๋อชั้นนี้ชอบเกาหลีชอบอยู่จ้ะ
ใช่ก็ใช่
ให้มาชั้นนี้บ่อยๆนะคะ
ถ้าอยากเล่นเน็ตอันนี้เดี๋ยว
มีโมเด็มกับการ์ดซื้อข้างล่าง
อ่าใช่ต้องซื้อจากข้างล่างวันที่น้องมา เข้าพัก อืม
อืม
โอเคนี่ก็เป็นสภาพห้องของ
ทินจิน
มหาวิทยาลัย Tianjin นะคะ
ค่ะ ก็ถ้าน้องมาเดินแถวนี้บ่อยๆก็จะได้กินอาหารเกาหลี เยอะมาก
ล็อกยัง
เนี่ยกำลัง
โอเค แล้วเดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างล่างข้างล่างที่ว่าเมื่อกี้เราดูห้องนั่งเล่นไปแล้วเอเอตรงส่วนกลางไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลงไปดู ห้องซักผ้า รวมโอเค
ห้องนั่งเล่นแล้วอะไรโอ้ย
นี้เป็น
ห้อง
ห้องซักผ้า นะคะ
ใส่แห้งด้วย
อ่าห้องซักผ้า จะมีให้ คือวิธีใช้ก็คือตอนใช่ตอนน้องมาเข้าพัก น้องก็ถามไม่ถามเดี๋ยวไออีเขาคงจะบอกว่าเวลาเราจะซักผ้าเนี่ยเราต้องซื้อการ์ดมัดจำแล้วก็เติมเงินในการ์ดเพื่อจะซักครั้งหนึ่งสองครั้งอะไรก็ว่ากันไปถ้าไม่ว่าเราจะเติมไม่ใช่สิ ขึ้นอยู่กับว่าเราเติมเงินเท่าไหร่
อืม
อืม นี้ก็จะเป็นเครื่องปั่นแห้ง มันปั่นได้ดีมาก <laughs> อย่างเนี้ย
ปั่นจนเสื้อคนบางคนกระจายไปเลย
คือ มันปั่นได้ดีมากนะ อืม
แนะนำว่าลงกับเพื่อนๆหลายๆคนแล้วปั่นทีเดียวเพื่อความคุ้มค่า
เออเพื่อความคุ้มค่า แต่อาจจะแห้งไม่เท่ากัน
เสร็จแล้วน้องก็เอาขึ้นไปตากต่อข้างบนห้อง
<laughs> นะคะ อ่าใช่ โอเค ก็มีเท่านี้นะคะ ส่วนที่เป็นฝั่งของห้องเดี่ยวโหยหยวนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไง เราจะไปถ่ายที่อื่นต่อนะคะ
จุ๊บจุ๊บ